Hello สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันกับ The Amazing Spider-Man นะ part ที่ 10 นะ หลังจากเราปราบไอ้แมงป่องนะศพยังนอนอยู่นั่น ไปต่อ
That could have gone smoother.
เหนื่อยเหลือเกิน
Gwen, I don't know if you can still hear me, but hang in there. I need to find Connors and make another antidote. I'll be back as soon as I can.
ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
I promise.
โอเค ไปทางนั้นอึ๊บ <sighs> เหนื่อย จำได้เลยตอนที่แล้วเหนื่อยมาก เจอของยากเข้าไป บอสง่ายมากเลยนะขอบอก แต่ว่าเจ้าตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยโคตรง่าย <laughs> แต่กว่าจะผ่านบอสผ่านด่านเนี่ย มีตัวที่เราแบบไม่ควรจะบวก พอบวกไปแล้วก็มีแต่เสียกับเสียครับ เดี๋ยวจะ continue หลายรอบ เราเลือกทางหนีดีกว่า รู้ตัวรอดเป็นยอดคนนะครับ สไปเดอร์แมนนี่เป็นฮีโร่ที่ก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรที่มันยังไงอะมีพลังโจมตีที่สูงอะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่ สไปเดอร์แมนก็มนุษย์ที่มีใยครับ โอ้โหทำไมเมืองมันมืดอย่างนั้นน่ะ
Connor's antidote was supposed to save them. Cripple them. Did he do it on purpose? I need to talk to him. Now.
เราต้องไปคุยกัน อุ้ย โอ้โห อะไรอีกนะ ตัวเหี้ยแล้วนะ งูเหรอ เอาอีกแล้วไง
Okay, buddy. You're trying to scare me.
โอ้โห
Working.
หนอน
Where'd you go?
หนอนยักษ์ โอ้
Where's a snake charmer when you need one?
โอ้ เราจะเล็งมันยังไงวะ อึ๊บ เฮ้ย โอ้โห เราจะโจมตีมันยังไงอะโอ้โห เจอแล้ว จุดอ่อนมัน โอ้ นั่นไงจุดอ่อนอยู่ตรงคอ จุดอ่อนมันอยู่ตรงนั้น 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 แล้วเราจะไปยังไงอะ แต่เดี๋ยว ว่าแต่จุดอ่อนมันโอ้โห อึ๊บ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  โอ้ จุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้เจอแล้ว โอ้โห ยังไงอะเนี่ย อ๋อเราต้องยิงมันนี่หว่าลืมมา โอ้โห เออเราจำได้ละตอนที่เราฆ่าแมงมุมยักษ์เราต้องยิงเข้าไปที่ใบพัดอันนั้น โอ้ หลบได้ เสร็จกู เอ้ย โดนไปดิ นั่นแหละ ตายยัง ยัง ไม่จบง่ายๆใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหไม่เห็น โอ้โหล่วง สไปเดอร์แมนกูจะตายละ หลบก่อน หลบไปรีเลือดก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ จบไม่สวย เล่นยังไม่ทันไรตายอีกแล้ว ยากจริงเลยกว่าจะรู้วิธีฆ่า มา โอ้โหโอ้โห คราวนี้ก็รู้วิธีฆ่ามึงแล้ว
Where's a snake charmer when you need one? Gotta move fast!
โอ้ โอ้ยิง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 
How you like them webs? Now would be a good time to go.
มา รู้วิธียิงแล้ว ไหนวะ วายลบ มาสิ ย่า เอาไปหนึ่งดอกดอกแรก จำเอาไว้ อึ๊บ ไหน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  ยิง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  เรียบร้อยพังไปหนึ่งช่อน ไหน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  ลบอะไร จัดไป เอ้ย ท่อนที่สอง โถพอรู้วิธีกำจัดมันแล้ว เอา โอ้ยมันโจมตีคอปเตอร์ โอ้
We got hit by the robot. The helicopter's going down.
เออ
Help me, Spider-Man!
นี่ไงดึง อุ้ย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 
Thanks,
คอปเตอร์สวยแล้ว
Spider-Man. It seems that Spider-Man is riding this robot. Where are they headed?
เออ โอ้ ฉากสวยมาก อุ้ยประจันหน้า แล้วไงอะ โอ้ ยิงใหญ่แม่งก่อนเลย โอ้ อึ๊บ หลบ เข้าไปอัดมันเย้ดึง ถีบหนึ่งทีเป็นไงล่ะ ยิงใหญ่ต่อยิงใหญ่ก่อกวน โอ้โหกระโดดไม่พ้น อะไรอะไร อะไรอะไร เล่นเป็นเด็กไปได้ เอายังไม่เลิกยังไม่เลิก ยังไม่เลิกยังไม่เลิก เอ้ย ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย หลบได้ จัดไป เอาเหมือนเดิม ยังไม่แตกใช่ไหม ถีบแม่งเลยนี่เข้าหน้า เข้าเบ้าตาโอ้โห แม่งเอาจริงแล้วเว้ย เอา สวยแล้ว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  สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว อะไร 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 อะไรโอ้โห ไม่รอดไม่รอด โอ้ยตายปะวะ ไม่นะ ทีสุดท้ายแล้วต้องฆ่ามันให้ได้ เย้ ปั๊มยิกปั๊มยิก เรียบร้อย ยังอีกเลย ยิง อึ๊บ ไปที่เสา ดึงเสา อุ้ยมันดูดเราเป็นแบ็คโฮเลย ปั๊มจนเมื่อยมือแล้วเอาไปกิน สุดยอด
Now that the snake crisis is out of the way,
เรียบร้อ ย
Connors will have to answer some questions.
อัปเกรดก่อน สูตร Combat Web Reach Web Impact เอา Web Impact ก่อน นี่ ยังเหลืออีก เอานี้ไป เหลืออีก skill หนึ่ง อัพ skill อัพได้2อัน Spider Treat เอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็เอาอันนี้ เรียบร้อย คลิปนี้มันช่าง ว้าว ค่ำคืนของนิวยอร์กนะครับ
Spider-Man, I know you're busy, but guess what? I found you a secret facility. I'll send the coordinates and you can decide if it's worth your time.
เอ้า เจออะไร วะ
Enjoy.
Besides losing my life, what's the worst that could happen? But hey, I kind of enjoy having new toys to play with.
คือนักข่าวมันเจอสถานที่นะครับ
10:30, mugging in progress, over.
เฮ้ยแล้วมันมีคอปเตอร์อยู่ตรงนั้น
Time to crash their party.
ไหนดูซิ โอ้โห quest เยอะเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยคนสักหน่อยนะ รูปกำมือ แล้วเดี๋ยวเราควรจะตัดคลิป เหนื่อยมากเลยรู้สึกฆ่าบอสตัวเมื่อกี้ นึกว่าจะตายหลายรอบนะไม่ใช่ เฮ้ยอะไรคอปเตอร์ขอไปดูก่อนนะ อ้าวชิบหายละ เป็น quest นี่หว่าลืมไป เกิดอะไรขึ้น
10-10, shots fired in front of a pawn shop. Requesting backup, over.
Subdue the criminal and break อ้าวอ่านไม่ทันเลย
Stop this before someone gets killed.
จับโจรเหรอ อุ้ย โอ้ยพวกนี้มันร้าย เอา
This might prove to be a challenge for yours truly.
มาแล้วมาแล้วมา แล้ว อึ๊บ อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ ว้าวว้าว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ ขอรีเลือดก่อน เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย วู้ฮู้ อ้าว <laughs> สไปเดอร์แมนหรือจะสู้ปืนกล เหมือนกับที่บรูซลีนะเก่งหรือเก่งขนาดไหนเจอปืนก็ตายครับ โอ้ เซ็งเลย งั้นเราไม่ทำละ เราอ้าว ลูกกำปั้นมันย้ายไปตรงนู้นได้ไงวะ โอ้กำปั้นเพิ่มขึ้นด้วย อ๋อโอเคงั้น เอานี่ให้ได้ดีกว่า ไม่ต้องไปกำปั้นละ เอา quest นี่แหละ ข้องใจ
10-10, shots fired in front of a pawn shop. Requesting backup, over.
มา
Stop this before someone gets killed.
ต้องหยุดมันก่อนได้ก่อนจะมีใครถูกฆ่า มา ไหนลองเทคนิคยิงใหญ่สิ เดี๋ยวดิอยากเล่นแล้ว
This might prove to be a challenge for yours truly.
ยิงใหญ่แม่งเลย ยิงใหญ่ยิงใหญ่ โอ้ โอ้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  อะไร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  ยิงใหญ่ใส่แม่งเลย เอ้ย ย่าสเต็ปไหลแล้วก็พุ่ง ไหล แล้วก็พุ่ง ต่อยแล้วก็พุ่ง สเต็ปไหล วู้ฮู้ วู้ฮู้ นี่ไงเจอสเต็ปเข้าไป สเต็ปพระเอก โอ้โห นี่ไง อะไรอะไร เออ เออย่า
I wipe my nose with punks like you.
เสร็จไปให้หมดพวกมึง จัดการให้หมด เรียบร้อย โอ้โห ดูเสื้อ <laughs> โอเค จบภารกิจเรียบร้อย เราไม่ต้องบวกครับ เราอาศัยผิวเอา นี่เห็นไหมสู้ดีๆก็สู้ได้ แค่รู้วิธีฆ่าก็พอ อ้อ ตลอดเมือง โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าดีกว่า ตอนนี้ไปก่อนละ บ๊ายบา
Time to crash their party.
ยยูฮู โอ้ฉากสวยไว้ต้องถ่ายไว้ก่อน นี่ โอ้โห แต่เสียดายชุดไม่เท่เลย โอเค ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ตอนนี้ไปก่อนแหละ บ๊ายบายอีกที